วันนี้พี่ถนอมยังไม่ได้แจ้งเรื่องของอุบัติเหตุนะคะรู้สึกมีภาพอยู่นะ
อุบัติเหตุ นะ
มีข้อมูลอยู่นะคะว่าวันที่ 7 กุมภาพันธ์คือเมื่อวานนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุกี่รายในประเทศไทยแล้วก็เสียชีวิตไปจำนวนกี่รายด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ
เสียชีวิตทั้งสิ้น 65 ศพนะคะ
วันเดียวนะ
วันเดียวยิ่ง
24 ชั่วโมงของวันที่
อันนี้เราไม่
7 เมื่อวานเนี่ยของวันถัดไปวันที่ 6 รายงานวันที่ 7
ค่ะค่ะ
64 วันนี้ 65 ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมกันมกรากุมภามานี้
5
1,737 บาดเจ็บ 86,538
ค่ะเสียชีวิตนะคะเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยถึง55รายด้วยกัน
ครับ
แล้วก็รถยนต์นะคะ10ราย ซึ่งส่วนมากแล้วก็เป็นชายเสียชีวิตมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีความเสี่ยงสูงในการใช้ชีวิตค่ะ
มาจากมอเตอร์ไซค์เนาะ
ใช่ค่ะ
เสี่ยงนะครับไปชนเขาตัวเองก็เจ็บนะครับเพื่อนชนก็นะ
บางทีเราก็เสียชีวิต
ใช่นะครับระมัดระวังกันหลีกเลี่ยงเรื่องของการขับขี่ มอเตอร์ไซค์ยานพาหนะนะครับที่ขับเร็วนะครับขับขี่ก็ต้องระมัดระวังให้ปลอดภัย
สวมหมวก แล้วก็อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ เขาบอกว่ามีสโลแกนนะคนห่วงหัว
ครับ
ก็คือต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่เราขี่จักรยานยนต์ค่ะ
ต้องมีสตินะคือบางทีเวลาเราขับรถแล้วเราเจออุบัติเหตุและมีคนเสียชีวิตอยู่บนถนนนะ
ด้วยรักษาวินัยการจราจร
สิ่งแรกที่ผมคิดนะน้องเอ๊นะ
คือ
คิดว่าคนที่บ้านเขาจะรู้ไหมว่าคนที่ออกมาจากบ้านเขาผัวเขาลูกเขา เมียเขาเนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ เพราะงั้นต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับคุณผู้ชมครับ